ส่วนเมื่อคืนนะคะก็เกิดเหตุระเบิดขึ้น 2 จุดที่หน้าประตูทางเข้า NBT นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่สถานบันเทิงย่านห้วยขวางด้วยค่ะ
ไปดูจุดแรกกันก่อนนะครับคือใกล้ๆช่อง 7 นี่เองคือที่ NBT นี่แหละครับบริเวณดังกล่าวในเวลาเที่ยงคืนนะครับหน้าทางเข้าสถานีโทรทัศน์ NBT ในที่เกิดเหตุหน้าเต็นท์รักษาการของตำรวจทหารพบกระเดื่องระเบิด M67 ตกอยู่ส่วนระเบิดเกิดขึ้นในคูระบายน้ำห่างจากเต็นท์รักษาการประมาณ 15 เมตรเท่านั้นตำรวจที่รักษาการบอกนะครับว่าเห็นรถจักรยานยนต์ที่มีผู้ขับขี่และก็ซ้อนท้ายมา2คนวิ่งผ่านมาด้วยความรวดเร็วเลยนะก่อนจะมีเสียงระเบิดดังขึ้นเบื้องต้นสันนิษฐานว่าคนร้ายต้องการโยนระเบิดทำร้ายเจ้าหน้าที่แต่โชคดีที่ระเบิดเนี่ยกลิ้งตกลงไปในคูน้ำทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ
ส่วนในเวลาไล่เลี่ยกันก็ได้เกิดเหตุคาร์บอมที่ลานจอดรถข้างสถานบันเทิงโพไซดอนย่านห้วยขวางนะคะสภาพรถถูกแรงระเบิดอัดจนขาดครึ่งคันค่ะชิ้นส่วนรถยนต์กระเด็นไปไกลหลายสิบเมตรนะคะแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1คนนั่นก็คือนายคงเดชนำระนะพนักงานรับรถถูกสะเก็ดระเบิดที่หน้าท้องได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าระเบิดที่ใช้เป็นระเบิดแสวงเครื่องใช้ระเบิด TNT น้ำหนักไม่ต่ำกว่า5 ปอนด์ตั้งเวลาด้วยนาฬิกาดิจิตอลค่ะ สำหรับรถคันที่เกิดเหตุก็คือหมายเลขทะเบียนกไก่ออ่าง7048เชียงใหม่พยานให้การว่ามีชายรูปร่างล่ำสันตัดผมสั้นเกรียนขับเข้าไปจอดเมื่อเวลา 21 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานตำรวจภูธรภาค 5 ตรวจสอบรายชื่อเจ้าของรถคันดังกล่าวแล้วส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ